เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะนี่กดตรงนี้ จะได้รู้เวลามีคลิปใหม่มา แล้วก็สำหรับคนที่สนใจอยากจะสมัครสมาชิกก็กดตรงนี้ โดยที่ทุกวันอาทิตย์เนี่ยก็จะมีคลิปพิเศษสำหรับสมาชิกเป็นการตอบแทนสมาชิกพร้อมจะไปดูการ์ตูนกาวกันหรือยัง
อะไรเฉวงแค่นี้ก็ไม่ไหวแล้วเหรอไม่หิวน้ำได้ยังไงโอ้โหถามมาได้ทำไมจะไม่หิวในนี้ร้อนอย่างกับนรกถ้าหิวก็รีบปีนขึ้นมาสิมาช้านี่ฉันกินหมดก่อนนะอะไรเนี่ยทำไมโหดจังไม่โหดก็ไม่เก่งนะสินี่มันก็เป็นแค่หนึ่งในการฝึกเฉยๆถ้ามีแรงมาพูดนะรีบปีนขึ้นมาดีกว่าโอ้โหจะบ้ากะละมังที่จริงความสูงแค่นี้นะแปลงเป็นค้างคาวขึ้นไปก็ได้แล้วไม่ได้ห้ามถ้าสบายก็ไม่ใช่การฝึกสิใช้ skill ได้ไหมจะบ้าเหรอถ้าเกิดว่าได้แล้วฉันจะร่ายเวทเพิ่มน้ำหนักให้เธอทำไมฮะร่ายเวทเพิ่มน้ำหนักตั้งแต่ตอนไหนก็ตั้งแต่วันแรกที่พาเข้ามาฝึกเลยนี่ไม่รู้ตัวเลยเหรอโหก็เหมือนจะรู้สึกตัวหนักๆอยู่นะนึกว่าเป็นเพราะเหนื่อยเพิ่มน้ำหนักไปเท่าไหร่เหรออืมเท่าไหร่นะเดี๋ยวนึกก่อนจำไม่ค่อยได้เอาเป็นคนร่ายเองแท้ๆน่าจะประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกิโล หนึ่งร้อยห้าสิบกิโลโอบ้าไปแล้วปกติน้ำหนักของเรานี่ประมาณสี่สิบโลถ้าเกิดหนึ่งร้อยห้าสิบโลนี่ก็ โอ้โหเหมือนมีตัวเราเพิ่มขึ้นมาอีกเกือบสี่คนเลยอะทำไมโหดจังวะถึงว่าตอนแรกๆนะยืนแทบจะไม่ไหวเฮ้เธอไม่รู้ตัวสินะถ้ามาถึงวันแรกฉันเพิ่มให้เธอหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเลยนะเธอตายคาที่แน่ๆแต่นี่ฉันเพิ่มน้ำหนักให้เธอวันละสิบกิโลนี่ก็สิบห้าวันแล้วก็หนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเธอก็คงจะเริ่มชินแล้วใช่ไหมล่ะไม่รู้ตัวว่ามันหนักขึ้นรู้แต่ว่าหนักเท่านั้นเพราะว่าร่างกายเธอเริ่มปรับตัวรับความแข็งแกร่งได้ฮะเพิ่มวันละสิบกิโลเลยเหรองั้นพรุ่งนี้ก็จะเป็นหนึ่งร้อยหกสิบโลถูกต้องถ้าครบหนึ่งเดือนสามร้อยกิโลสู้ๆนะ โอ้โหจะรอดไหมเนี่ยนี่มันเป็นการฝึกเวทมนต์แน่เหรอดูยังไงก็เหมือนฝึกนักรบมากกว่าแต่จะว่าไปแล้วก็เหมือนกับเราเริ่มชินกับน้ำหนักที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆจริงๆนะเพราะถึงแม้ว่าจะเพิ่มมาวันละสิบกิโลแต่เราก็รู้สึกว่าหนักเท่ากับวันแรกๆตลอดเลย ใช่ไหมล่ะเริ่มชินแล้วใช่ไหมล่ะลองนึกดูนะสิบกิโลก็ประมาณข้าวสารถุงหนึ่งข้าวสารแบบในห้างเนี่ยเออเดี๋ยวนะขอถามหน่อยนี่ผมมาฝึกการใช้ skill ฝึกใช้เวทไม่ใช่เหรอทำไมไม่เห็นจะได้ซ้อมอะไรเลยตั้งแต่มาตั้งแต่มาถึงนี่ฝึกร่างกายอย่างเดียวยังไม่ได้ปล่อย skill เลยสักแอะหนึ่งไอ้แบบนี้มันจะทำให้ผมเก่งได้จริงเหรอ อืมสงสัยอยากรู้ใช่ไหมเอางี้ละกันเพื่อให้เป็นรางวัลที่อดทนมาได้ถึงขนาดนี้อยากรู้ใช่ไหมว่าฝึกร่างกายแบบนี้ได้อะไรอยากรู้มากข้องใจมากโอมปลดน้ำหนัก โหรู้สึกตัวเบาหวิวเลยอ่ะเหมือนกับว่าเราไม่มีร่างกายอยู่เลยรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นวิญญาณเลยใช่ไหมใช่ไม่ชินเลยอ่ะทีนี้ลองกระโดดแบบไม่ต้องใช้ skill นะกระโดดด้วยข้อเท้าเปล่าๆนั่นแหละเพื่ออะไรล่ะอาจารย์เออทำไปเหอะอย่าถามมากหนึ่งสอง โหเฮ้ยสุดยอดนี่กระโดดได้สูงขนาดนี้เลยเหรออ้าวเฮ้ยแต่ถ้าเราออกมาได้ขนาดนี้หนีกลับบ้านเลยดีกว่านึกแล้วว่าต้องคิดแบบนี้เพิ่มน้ำหนัก เฮือ อุ้ยแม่ทำเป็นหัวหมอเป็นไงล่ะเป็นไงรู้สึกยังไงบ้างรู้สึกจุกไม่ใช่หมายถึงสมรรถนะทางด้านร่างกายน่ะตัวเบาหวิวรู้สึกเหมือนแทบไม่ได้ออกแรงอะไรเลยทั้งๆที่กระโดดไปได้สูงขนาดนั้นแต่ตอนนี้กลับมาหนักเหมือนเดิมแล้วเออนั่นแหละถือว่าเป็นบทลงโทษลงโทษเรื่องอะไรก็เป็นคนบอกให้กระโดดเองแท้ๆอ่านั่นก็คือประโยชน์อย่างแรกของการฝึกร่างกายทีนี้ประโยชน์อย่างที่สองประโยชน์อย่างที่สองใช่ประโยชน์อย่างที่สองไหนเธอลองใช้ skill ชุดใหญ่ของเธอสิอะไรก็ได้ skill ชุดใหญ่งั้นเอาเป็น combo นะแต่มันต้องมีคู่ต่อสู้ถึงจะทำ combo ได้ต้องการคู่ต่อสู้เหรอเออได้เดี๋ยวเสกให้แต่จะเป็นแนวภาพลวงตานะ นี่มันกบนี่โอมจำแรง เฮ้ยเป็ดออบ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 กบกลายเป็นเป็ดเหรอนี่ไม่ใช่เป็ดตัวจริงใช่ไหมออบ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 ฟังจากเสียงก็รู้แล้วไหมนี่มันเป็นแค่ร่างจำแรงเป็นกบนั่นแหละออบออบ ปกติแล้วด้วยพลังกายของเธอน่ะใช้ combo ได้วันละกี่ครั้ง ก็น่าจะไม่เกินสองครั้งต่อวันมั้งอ๋ออ่ะลองใช้เลยไม่ใช่เป็ดตัวจริงแน่นะรู้สึกหวั่นๆยังไงไม่รู้ก็บอกว่าไม่ใช่ออบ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 เอาละได้เคนชิน combo ดุมากอ่ะทีนี้ยังไงต่อครับยังไงต่อเหรอไม่น่าถามพลังกายของเธอตอนนี้เหลือเท่าไหร่เช็คพลังกายของตัวเองเป็นไหมทำไมจะไม่เป็นมันก็คือค่าความเหนื่อยนั่นแหละอืม แค่เห็นสีหน้าก็รู้ว่าจะพูดอะไร combo เมื่อกี้เหมือนแทบจะไม่ได้ใช้พลังกายเลย ใช่ไหมล่ะงั้นก็แปลว่าเธอสามารถใช้ combo ได้กี่ครั้งต่อวัน combo เมื่อกี้ใช้พลังกายเทียบเท่ากับการกระดิกนิ้วก้อยเองอะถ้างั้นก็หมายความว่าผมสามารถใช้ combo ได้เรื่อยๆจนกว่าจะง่วงนอนหรือก็คือใช้ได้อย่างไม่จำกัดนั่นเอง โห อย่างนี้ก็เท่ากับว่าความอึดของเราเทียบเท่ากับมนุษย์หมาป่าแบบเป็ดเลยสิพลังกายของเป็ดเยอะมากเลยเหรอเยอะสิครับเป็ดไม่เคยเหนื่อยเลยนะเวลาใช้ skill น่ะแม้แต่เวลาต่อสู้มันก็ไม่เคยเหนื่อยโอ้โหนั่นมันมนุษย์หมาป่าหรือว่าคนเหล็กความโหดของเป็ดก็คือความอึดแล้วก็พลังกายที่มหาศาลแต่กลายเป็นว่าตอนนี้พลังกายกับความอึดของเราน่าจะพอๆกับเป็ดแล้วหนำซ้ำเรายังมีความโดดเด่นที่ความเร็วอีก แหมฝึกแค่ครึ่งเดือนก็คิดจะเอาชนะเพื่อนแล้วเหรอเธอนี่มันนิสัยจริงๆเลยแค่คิดจะสู้กับเพื่อนไม่ได้คิดจะฆ่าเพื่อนซะหน่อยสู้แบบว่าประลองกันเฉยๆเออนั่นแหละแต่อันนี้มันก็เป็นการฝึกเรื่องพลังกายเท่านั้นต่อไปเป็นของจริงที่ผ่านมานี่เป็นของปลอมเหรอทีนี้มาอัปเกรด skill ของเธอกัน โอ้โหหนังสือที่แม่ลูกคู่นั้นให้มานี่มันแปลกจังเลยนะเวทมนต์ต้องห้ามพันปีเด็กที่ไหนเขียนมาเนาะมันจะถึงพันปีเลยจริงๆเหรอ เอ๊ะเดี๋ยวนะมันมีหมวดให้เลือกด้วยนี่หมวดคำสาปหมวดอาการผิดปกติหมวดความมืดโหมีหมวดภัยพิบัติเจ็ดประการด้วย น่าสนน่าสนน่าสนหมวดภัยพิบัติเจ็ดประการเหรอวัตถุดิบในการใช้เวทมนต์ภัยพิบัติคือแขนหนึ่งข้างของผู้ร่าย จะบ้าติใครจะไปยอมสละแขนยะเอ๊ะแต่เดี๋ยวก่อนนะเรามี skill อยู่นี่เปลี่ยนตำนานเป็นความจริงเฮ้ยงั้นลองใช้ดูเลยดีกว่าหวังว่าจะไม่มีใครเดือดร้อนนะโอ้โหแต่ว่าภัยพิบัตินี่ยาวมากเลยเปลี่ยนให้เป็นความจริงแค่บางข้อความดีกว่าแต่ว่าเอาแถวไหนดีนะที่ชาวบ้านจะไม่เดือดร้อนน่ะแต่อยากลอง skill ในเมืองไม่ได้ในโรงเรียนก็ยิ่งไม่ได้ใหญ่เลย งั้นก็ต้องเป็นขอบขอบหมู่บ้านแบบนี้ถ้าจะดีเออน่าจะไม่มีใครอยู่หรอกขอบขอบหมู่บ้านเนี่ยอ่ะลองเลยแล้วกันโอ้โหแต่พลังกายฉันจะไหวไหมเนี่ยดีแล้วล่ะที่เอาแค่ท่อนเดียวภัยพิบัติกัมปนาทถล่มสะพาน โอ้โหแต่จะพูดสถานที่เองก็ไม่ได้ด้วย เฮ้ยพอดีเลยหน้าข้างๆมีคำว่าขอบหมู่บ้านอยู่งั้นก็เอานิ้วจิ้มไปที่สองประโยคนี้รวมเป็นภัยพิบัติกัมปนาทถล่มสะพานขอบหมู่บ้าน ไอ้หยาลืมไปฉันก็นั่งอยู่ใกล้ๆขอบหมู่บ้านนี่ว่าโอ้ยตายแล้วดีนะที่ไม่มาโดนฉันเนี่ย
โอ้โห อะไรวะนั่นน่ะ อะไรวะเนี่ยว่าจะไปซื้ออุปกรณ์เครื่องเขียนนอกหมู่บ้านซะหน่อยอยู่ดีๆก็ตุ้มกลายเป็นโกโก้ครันช์ซะอย่างนั้น
นี่ก็เหมือนกับว่าพวกเราถูกขังอยู่ในหมู่บ้านใช่ไหมคะเนี่ย
ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นมั้งแต่ว่าทางเข้าออกหมู่บ้านไม่ได้มีแค่ทางเดียวครับเอ๊ะเดี๋ยวนะใครมาเป็นคนเขียนป้ายทางเข้าออกหมู่บ้านวะ
ถ้าออกไปนอกหมู่บ้านคือฉลาดค่ะแต่ถ้าอยู่ในหมู่บ้านคือโง่
แต่ดูเหมือนว่าเส้นทางสู่ความฉลาดมันจะถูกปิดลงไปแล้วนะเพราะงั้นเราต้องกลับไปทางโง่แล้วครับ
สงสัยจะอย่างนั้นแหละครูโย่งไม่เป็นไรค่ะครูโย่งเราไปอีกทางหนึ่งก็ได้
เนาะเราต้องหาทางไปสู่ความฉลาดให้จงได้ ไอ้จอร์จแน่ๆที่มันสั่งทำป้ายแบบนี้ขึ้นมา กูนึกแล้ว สะพานถล่มหมดทุกที่ครับผมเราไม่มีทางไปสู่ความฉลาดได้
ไม่เกิดอะไรขึ้นคะเนี่ย
นั่นน่ะสิบอกผมทีนี้ครูดาวเรืองเหมือนพวกเรากำลังโดนแกล้งอยู่อะ
ดาวเรืองคิดว่ามันน่าจะเป็นแนวภัยพิบัติธรรมชาติมากกว่านะคะเนี่ย
แต่เกิดสองแห่งเลยเหรอแล้วเกิดเฉพาะขอบหมู่บ้านซะด้วยนะ
ถ้างั้นเอาไงต่อดีคะครูโย่ง
อันที่จริงมันก็ไม่ยากนะ
ยังไงล่ะคะ
ก็ไม่อยากใช้เลย skill เนี่ยอะแต่ถึงคราวจำเป็นละ ยอดมนุษย์อุลตร้าแมวซั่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 วอ่ะตัวเท่านี้น่าจะกำลังพอดีให้เหลือพลังกายไว้สำหรับขับรถไปต่อบ้างจับดีๆนะครูดาวเรือง
ค่ะครูโย่ง
ฮื
ไหวไหมเนี่ย
ไหวอยู่ครับไหว
ให้ดาวเรืองเสกหางให้ไหมคะ
ไม่เป็นไรครับ เก็บพลังกายไว้ไปซื้อของกัน อารถเหยียบตีน